หน้าตาชีวิตของพวกเราทุกคน จะเกิดจากความเชื่อ ที่เราได้ถูกโปรแกรมลงไปในสมองเราตั้งแต่เราเป็นเด็ก จากการอบรมเลี้ยงดู จากสังคม วัฒนธรรม ที่หล่อหลอมรวมกันเข้ามาเป็นตัวของเรา เข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งในชีวิตเรา ซึ่งเราจะแกะความเชื่อเก่าๆเนี่ยออกยากมาก ถ้าคุณอยากจะมีรูปร่างหน้าตาชีวิตใหม่ แต่คุณยังใช้ชุดความเชื่อเดิม หน้าตาชีวิตของคุณก็เป็นเหมือนเดิม ไม่มีผลลัพธ์อะไรใหม่ ไม่เกิดสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณตั้งสมการชีวิตคุณใหม่ ว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน แล้วเปลี่ยนชุดความเชื่อในสมองคุณทั้งหมด คุณสวมการเป็นในบุคคลที่คุณต้องการ และคุณพูดออกไป คุณประกาศวาจาสิทธิ์ของคุณออกไปกับจักรวาล ถ้าความเชื่อนั้น มันหล่อหลอมรวมกันมาเป็นตัวคุณคนใหม่ คุณสามารถสร้างความเชื่อที่คุณต้องการ และมันสามารถสะกดจิตคุณว่าคุณคือคนคนนั้นแล้ว คนที่รายล้อมตัวคุณ สังคมที่โอบรอบคุณอยู่ เขาจะเชื่อเช่นเดียวกับคุณ ว่าคุณคือใคร ถ้าวันนี้คุณยังไม่พอใจกับหน้าตาชีวิตแบบเดิม กับการเป็นอยู่แบบเดิม กับฐานะแบบเดิม คุณจะต้องมีชุดความเชื่อใหม่ และคุณจะต้องเปล่งวาจาสิทธิ์ของคุณออกไป เพื่อให้ผู้คนและสังคมรับรู้บทบาทของคนใหม่ในตัวคุณ รวมกับการกระทำของคุณ ที่จะต้องส่งเสริมบทบาทนั้น ให้สมบูรณ์แบบที่สุด คู่ควรกับคนที่คุณอยากจะเป็นมากที่สุด ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ คุณจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างบ้าคลั่ง และหมกมุ่นอยู่กับชุดความเชื่อใหม่ หมกมุ่นกับการลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ในรูปแบบชีวิตที่คุณต้องการ คุณเล่นใหญ่และเปล่งวาจาสิทธิ์ไปกับจักรวาล ประกาศตัวตนที่แท้จริงของคุณออกไปว่าคุณคือใคร เมื่อคุณกล้าที่จะประกาศตัวตน คุณกล้าที่จะยืนกรานความสำเร็จ เหมือนที่ดร.นโปเลียนฮิล ผู้ประพันธ์หนังสือ Think and Grow Rich สัมภาษณ์มหาเศรษฐี 500 คน และทำสถิติ คนที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยพลิกชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือได้ คุณจะต้องมีชุดความเชื่อ และสามารถที่จะประกาศตัวตน ยืนกรานกับบทบาทใหม่ในชีวิตคุณ ถ้าคุณกล้าเช่นนั้น โอกาสที่ดีๆก็กล้าเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณกล้าเช่นนั้น ผู้คนที่ดีๆที่มีจุดมุ่งหมายร่วมกับคุณก็กล้าเข้ามา support กล้าเข้ามาร่วมความสำเร็จกับคุณ ถ้าคุณกล้าเช่นนั้น คุณก็ต้องกล้าที่จะแบ่งปันเวลาและความสุขส่วนตัว มาทำให้เป้าหมายของคุณชัดเจนและเป็นจริงมากขึ้น และถ้าคุณกล้าเช่นนั้น ตัวตนของคุณจะต้องมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมคู่ควรกับบทบาทใหม่ที่คุณต้องการจะเป็น รูปร่างหน้าตาชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เมื่อคุณสามารถสั่งสมองตัวคุณ ให้เชื่อในความกล้าในชุดความเชื่อใหม่ของคุณ ว่ามันเป็นจริงและคุณได้เป็นแล้ว ลองดูนะครับ พวกคุณมีชุดความเชื่อใหม่ยังไง ลองส่งคอมเมนต์เข้ามา ผมอาจารย์ออสติน